คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow ต่อเนื่องกันเลยนะครับผม ก็มาเจอกันนะครับอยู่ในเกม Egypt Book of Mystery นะครับหรือว่าหนังสือปริศนาของอียิปต์นั่นเองนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งเรียกสั้นๆเกมเคียวอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับอยู่ในค่าย PG ทุนละ200นะครับ bet อะไร bet 2ซื้อ150จัดไปครับผมเอา bet 2แล้วกัน bet 3ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ โอเค150ไปก่อนแล้วครับมาดูกันนะครับว่าเกมนี้ทุนน้อยเล่นยังไงนะครับทุกคนก็ไม่ยากเลยนะครับค่อยๆเล่นแล้วก็อย่าวู่วามนะครับเวลาได้กำไรแล้วอย่าเพิ่งเพิ่ม ลองสุ่มดูแล้วกันครับดอกแรกเป็นยังไงครับหมุนเท่าไหร่10โอ้โห5การหมุน คูณยังดีคูณ10นะ โอ้นี่ถ้าคูณ1มานี่แย่เลยนะครับจบจัด สำหรับอุ้ยตัวแพงด้วย40พอดี40นี่เท่าไหร่เนี่ย กี่เท่าเนี่ยเบ็ด2 20เท่าไหม ใช่ ก็วันนี้อาจจะเล่นดึกหน่อยนะครับผม เพราะว่าวันนี้ก็นอนมาค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่นะครับ <laughs> ไม่รู้จะเล่นเนี่ยตลอดเล่นเกมเมื่อกี้เล่นเกมค่ายแปลกๆไปนะครับทุกคนลองไปดูได้เลย ก็ค่อนข้างที่น่าเล่นอยู่พอสมควรนะ จบแล้วนะครับ5การหมุนนะเงินรางวัลรวมไปที่139นะครับขาดทุนนะครับทุกคนขาดทุนไป10กว่าบาทซื้อต่อได้อยู่ครับผม โอ้ยรอบนี้ scatter ลง5ตัวสงสัยจะไม่ต้องลุ้นแล้วครับ โอเคเอาแบบไม่ต้องลุ้นนะ12กับคูณ5ก็พอ เราอย่าไปโลภมากนะครับ ให้ดูจังหวะให้ดูหน้าลายเกมให้ดูเกมด้วยไม่ใช่ว่าจะเล่นตามใจตัวเองอย่างเดียวนะผมบอกไว้เลยข้อนี้สำคัญนะครับ แล้วก็ ส่วนกิจกรรมนะมีกิจกรรมก่อนที่จะหมดเดือนนี้นะตอนแรกก็จะไม่มีแล้วแหละแต่คิดว่ามาเซอร์ไพรส์นั่นเองนะครับทุกคนกิจกรรมไปอ่านดูได้เลยนะครับที่เพจ Tomorrow and เศรษฐีดูไบนะครับผม เพจ Facebook นะ ไปติดตามกันมาก็ได้นะครับไม่เสียหายอะไรนะครับแอดก็มีอะไรก็อัปเดตทางเพจเหมือนกันนะ โอเคสวย โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตไปที่43 bet 2นี่ก็ถือว่าได้ก้อนโตอยู่นะเนี่ย ก็20เท่านะครับทุกคน40ไม่น่าจะมีต่อดอกนี้ โอ้ยมีคิวกับเอสวยครับ มาเฉยเลยทุกคน โอ้โหดอกนี้ต่ออีก10มาหรือเปล่าได้ A แทนครับผมแล้วก็ได้10จนได้นะ เอารอบนี้มีกำไรครับผมบอกเลยคูณ16เอาไหลโอ้โห
สวยอยู่ครับทุกคนรางวัลซุปเปอร์ไปเลยครับ150ครับผมเท่ากับที่ซื้อ bet มาเลยนะ ดอกนี้ อ่ะ โอเคได้แค่คูณ16นะ ยังดีนะครับทุกคนกลับคืนมาแล้วนะครับทุนนะครับผม เงินรางวัลรวม204ครับสำหรับรอบนี้เอายังไงดี bet 3ซื้อได้แล้วนะเนี่ย bet 3เมื่อกี้มัน225จัดไป หาจังหวะขึ้นได้ขึ้นนะครับ รอบนี้หมุนมา ลุ้น สุ่มไป เอาการหมุนเท่าไหร่คูณเท่าไหร่มาดูกันครับหมุน5อีกแล้วคูณเท่าไหร่อย่าบอกว่าคูณ1อุ๊ยโอ้โห5คูณ5พระเจ้า อะไรครับเนี่ย จะได้อะไรหรือเปล่าวะเนี่ย สาหัสแล้วไงทุกคนเนี่ย บอกเลยว่าถือว่าพลาดเหมือนกันนะ อ่ะเหลืออีก2รอบเท่านั้นดูดิเหลือ1รอบครับ โอเคได้10สวยเอาคูณไปคูณไป เอมาเอมา ไม่มา โอ้โหได้อยู่ โอ้โหทุกคน ได้75บาทซื้อไป225นะ โอ้พระเจ้าช่วยมาเหลือ90สุดท้ายต้องปั่นเองแล้วทุกคนจังหวะนี้ต้อง bet เท่าไหร่ดี เฮ้ย bet 8ไปเลยนะปั่นเองนะครับลองดู มันมากันแบบนี้แล้วซื้ออะไรไม่ได้แล้วนะครับ bet 1แอดไม่อยากจะซื้อนะมันจะกระจี้เกินไปนะครับ <laughs> โอ้โห เอาเปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ยเฮ้ยเริ่มเสกแล้วทุกคน เอาเสกอีกโอ้โหเป็นงูเฮ้ยเสกติดกันเลยทุกคนเอา โอเคดอกนี้ไม่ต้องเสก38ครับจังหวะนี้บวกไปอีก3แล้วก็คิวมาหรือเปล่าช่อง2ตรวจเขาให้ไม่มานะ50สุดท้ายแล้วนะครับ ยังไงเอ่ย โอ้โห โอเค27สุดท้าย19ได้ลูกตา J J J จริงๆครับผมโอ้โหดอกนี้ มีต่อหรือเปล่าเอ่ย A มาไหมช่องแรก ได้ลูกตาต่อทุกคน32เอากลับมาเป็น63นะครับเมื่อกี้เหลือ19สุดท้ายแล้วนะทุกคน19หรือ18นี่แหละ ลองออโต้ไปดูเนาะ10รอบ เอา scatter มาหรือเปล่าครับผมตวบเขาให้มาครับเข้า bet 8เรียบร้อยครับทุกคน บอกเลยว่าดวงอะไรก็ไม่เท่าดวงแอดตอนนี้นะครับทุกคน ดวงดีฟุดๆ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกัน bet 8นะครับผม ได้อะไรมา โอ้โหอย่างมันนะเกมนี้โอ้โห15การหมุนด้วย ตัวคูณโอ้ยคูณแค่1ครับถ้าคูณสัก5ก็จะดีมากเลยนะครับนี่คูณ1แต่ก็ไม่เป็นไรนะ15หมุนยาวๆไปครับ โอ้โหดอกแรกได้อะไรเนี่ยไม้เท้ายอดพองกระยองรอดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มั่วเหลือเกิน อะไรนะ ไม้เท้ายอดพองกระบองยอดเพชรเหรอ ไม้เท้ายอดทองปะ โอ้พอเถอะทุกคนลุ้นต่อ <laughs> ไร้สาระอีกแล้วนะแอนนี่ อ๋ออย่าลืมนะ กิจกรรมนะครับ อีกแค่2วันรู้ผลเลยนะครับรอบนี้เป็นกิจกรรมระยะสั้นนั่นเองนะครับทุกคนก่อนสิ้นเดือนนะครับมาเซอร์ไพรส์สิ้นเดือนนะมีให้ลุ้นรางวัลบัตรลอตเตอรี่ด้วยนะครับผม2ใบ ไม่แน่นะคุณแค่ร่วมกิจกรรมแค่นี้อาจจะเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลที่2รางวัลที่1ก็ได้นะครับผม ใครจะไปรู้นะครับ สิ่งที่จะเกิดอยู่ในภายภาคหน้าเราไม่รู้นะโอ้โหเสกดอกนี้สวยครับผมเอ้ยรู้สึกว่าเสกสวยนะเอ้ยเสกดีนะไม่ใช่เสกสวยเสกคือแบบเสกรัวๆเลยนะถือว่า เคียวเขาทำงานอยู่นะครับทุกคน โอเคเงินรางวัลไป192ทุกคนงงไหม จาก19สุดท้ายนะครับกลับมาเป็น300กว่าแล้วครับตอนนี้ บอกเลยไม่คุยเยอะนะครับทุน200นะครับทุนน้อยเล่นก็เล่นได้นะบอกแล้ว อันนี้มาเล่นดูนะครับสำหรับคนทุนน้อยก็ดูไว้ได้เลยนะครับหรือว่ากำลังคนเรามันไม่เท่ากันนะครับผม ทุนเยอะก็เล่นได้ทุนน้อยก็เล่นได้ครับสำหรับแอดเองนะครับเพราะแอดไม่โลภอยู่แล้วนะครับได้บางทีได้100 200แอดยังเลิกเลยเนาะ มันชัวร์กว่าครับทุกคนถ้าเลิกอะ โอเคจบแล้วนะครับ15การหมุนเงินรางวัลรวมไปที่478นะครับโอ้โหรอบนี้คืนทุนแถมได้กำไรมาอีกนะ ยาวไปครับทุกคนแบบนี้อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนอดทนรอลุ้นช่วยแอดหน่อยว่าดูซิว่าแอดจะสุดได้แค่ไหนกี่บาทนะครับผมกับทุน200ใจเย็นๆใจเย็นๆแต่ถ้าว่ามันไม่ได้มันสุดจริงๆก็ พอเท่าไหร่เท่านั้นทุกคนแต่ตอนนี้คือจะไม่ให้หมดนะครับจะให้มันมีกำไรอยู่นะ อ่ะตอนนี้ก็เป็น497มา รู้สึกว่าเริ่มว่าวแล้วครับทุกคนโอเคได้คิว เคมาไหมได้เจเฉย ดอกนี้ได้อยู่
10ครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ยเป็น J ก่อนก็ได้ โอ้โหเป็นงูถ้าเป็น J นี่สวยงามมากนะทุกคน มาเล่นสะดึกเลยนะครับตอนนี้แอดเล่นเกมนี้แอดเล่นอยู่ช่วงเวลา 4 ทุ่ม 10 นาทีนะครับโอ้โหสวยครับผมได้ตัว Y ต่อแล้วก็ได้เขาเรียกได้อะไรวะเนี่ยคล้ายแบบ เป็นรูปอะไรอ่ะโอ้โห เป็นไงทุกคนเป็นไงทุกคนเอาดิก็มาดิเอา ก็มาดิคิวมาต่อหรือเปล่าล่ะไม่มานะครับ121ครับดอกนี้ ได้เลข10คือด้านนอกอ่ะถือให้ได้ถึงให้ได้หน้าลายเยอะๆนะครับแบบเต็มหน้าก็มันก็จะไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะมันไม่มีตัวคูณเลยนะครับมันก็จะได้เท่าใดเท่าเดียวเลย เท่าไหนเท่านั้นน่ะทุกคน ไม่มีคูณ เอา scatter มาอีกแล้วทุกคน bet 8เอ้ยมาเฮ้ยมาจริงๆเข้ารอบที่2ครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นกันรอบนี้น่าจะพอได้แล้วหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ลุ้นต่อนะ จัดไป โอ้โหสวยงามมากทุกคน บอกเลยว่าช่วงนี้กำลังฮอตนะครับดวงกำลังมานะเล่นเกมไหนก็ได้เกมนั้นโอ้โหแต่ตัวคูณนี่แบบว่าอนาถมากๆเลย <laughs> คูณ1เองทุกคน เริ่มใหม่โอ้โหดูดิบอกเลยว่าช่วงนี้คาถาเสกยับยับเลยเสกติดติดเลยเหมือนกันครับเอ้าจริงๆนะเนี่ยดู โอ้โห
นี่ถ้าเริ่มต้นตั้งแต่คูณ10นะทุกคนบอกเลยว่าดอกเนี้ยพอได้เลยนะครับเลิกถอนนะครับ แหมเริ่มตั้งแต่คูณ1ไปหน่อยนะไม่งั้นได้เยอะนะนี่แค่โอ้โหดอกนี้คอมโบมาถึงคูณ5เลยคิดดูทุกคน โหดอกแรกเมื่อกี้สวยมากๆนะครับ ตัวแพงด้วยประเด็นอะ เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วตอนนี้กำไรเราเริ่มจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคน แอดว่าเดี๋ยวดูท่าทีแล้วอาจจะต้อง เพ่นถอนก่อนนะครับแอดไม่โลภนะครับได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะมองดูแล้วว่ามันน่าจะมาสุดแค่ประมาณนี้แหละ สำหรับรอบนี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในคูณ10อยู่นะทุกคนส่วนคาถานี้รอบนี้ไม่นิ่งนะครับเสกอีกแล้วครับพูดถึงไม่ได้เลย เอ้ย เอาเรื่องจัด จะ900อยู่แล้วครับทุกคน เงินรางวัลรวมไปที่368นะครับ10การหมุนนะครับสำหรับรอบนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเศษด้านหลังเราก็ปั่นต่อวัดใจกันไปต่อเนื่องนะครับผมบอกเลยว่าเอาให้สุดนะครับไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะช่วงนี้ เล่นทั้งทีก็นะ ตอนที่ยังไม่ง่วงอะเล่นได้อยู่ทุกคนแต่บางทีง่วงๆนะแอดไม่สนใจนะครับแอดก็ ถ้าหน่อยเท่านั้นอ่ะปิดจอนอนนะครับ <laughs> ร่างกายทำงานหนักต้องการพักผ่อนโอเคเจหรือเปล่า ตรวจก็ให้ไม่มา สวยครับดอกนี้44นี่ไม่มีคูณนะทุกคนถ้ามีคูณนะบอกเลยว่ายับยับอะเกมเนี้ย โอเคสวยมีต่อครับ โอ้โหดอกนี้จัดไปสวยอีกแล้ว ตอนนี้เราเกือบพันแล้วทุกคน เอาเป็นว่าเราเอา900ก็พอนะแอดดูแล้วอะ หรือจะได้ถึงพันก็จะดีมากนะเอาถึงพันหรือเปล่าเนี่ย ไม่ถึง เล่นมานานพอสมควรนะครับเดี๋ยวไปหาเล่นเกมอื่นอีกเนาะ คืนนี้แอดต้องเล่นอีกนะครับยังไม่ง่วงเท่าไหร่ทุกคนตอนนี้ โอ้โหสวยงามมาก พระราม 9เลยครับแบบนี้โอ้แจ๋ว ชวบก็ให้มีต่อครับผมเคมาหรือเปล่าช่องแรกไม่มานะครับพระเจ้าช่วย จะ 1,000 ก็ไม่ 1,000 ถ้า 1,000 ก็เลิกได้เลยนะแต่ถ้าไม่ 1,000 แอดขอเอาเป็น 900 แล้วกันนะครับกำไร700 บาทนะครับผมทุนมัน200เนาะ ลองปั่นไปมั่วๆแล้วตอนนี้ ตัดใจแล้วเอา900ก็พอโอ้โหเสกวันนี้คือเสกได้อยู่ทุกคนแต่คือเสกไม่เข้าหน้าลายนะครับ <laughs> เพื่ออะไรเนี่ยโอเคตอนนี้ก็เป็น900 บาทแล้วครับแอดตัดสินใจแล้วนะครับพอเถอะทุกคนเล่นมานานมากแล้วเนาะเอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันไม่พูดมากนะครับให้ภาพมาเล่าเรื่องอีกแล้วนะครับสำหรับเกมนี้รอดนะครับผมยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันทางเพจ Facebook แอดนะครับผมเศรษฐีดูไบ2morrow ด้วยนะครับเอาเป็น 2morrow and เศรษฐีดูไบนะครับผม ก็สำหรับเกมนี้รอดเหมือนเดิมนะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมนั่นเองนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับไปเล่นกิจกรรมกัน แค่2วันเนี่ยทุกคนรอบนี้รอไม่นานนะครับผมโอเคหน้าไม่งอรอไม่นานนะครับเอ้ยไม่ใช่นะ <laughs> อันนั้นเขาไม่ได้นะอันนั้นขายขนมครกนะครับผมโอเคไว้เจอกันนะเดี๋ยว จัดต่อสักเกม2เกมบ่ายครับผม